สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Art Tarot Diary นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านไพ่พลังงานรวมให้กับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ เป็นการเช็คดวงพลังงานรายสัปดาห์นะ ว่าสัปดาห์นี้ของคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรหรือแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ มาดูกันนะ เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมโดยกว้างนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ หรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าพลังงานของคุณและเรานั้นจะคอนเนคกันไหมนะ ส่งจิตส่งใจผ่านไพ่มาเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยค่ะ คนวันอังคารนะคะ สัปดาห์นี้พลังงานจะเป็นยังไง ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ใบแรกของคุณนะ The High Priest ขอโทษทีค่ะ The Hierophant Hierophant เลยนะคะ เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานในเรื่องของคนที่ต้องถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นนะคะ คนที่ต้อง สอนงาน นะ เป็นลักษณะของ คนที่ค่อนข้าง คนปฏิบัติคนหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเป็น คนทั่วไปก็คือจะเป็นคนที่ ใจดีใจบุญปฏิบัติธรรมถือศีลนะ เป็นคนที่เคร่งศาสนาอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะ ก็คือคนวันอังคารนะคะ สัปดาห์นี้ของคุณโดดเด่นมากในเรื่องของครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เป็นโค้ชนะ เป็นนักปราชญ์คนที่ชอบเรียนรู้ศึกษา แล้วก็ยังถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลย มาดูกันต่อนะ ไพ่ใบที่2คุณได้10เหรียญนะคะ10เหรียญคือความนิ่ง ความมั่นคง เป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัวนะ มีโอกาสว่าสัปดาห์นี้ของคุณนะคะ มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมากๆเลยนะ บางคนได้เงิน จากการทำงานขายสินค้า หรือเงินอะไรก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับ ผลประโยชน์นะ เป็นทั้ง10เหรียญเลยนะ สภาวะของคุณนะคะ ธาตุดิน ธาตุดินขึ้นมา2ใบด้วยกันเลยนะ โอเค คุณได้9ถ้วยนะคะ เป็นคนที่มีความสุข มีความพึงพอใจ มีตัวเลือกเข้ามามากมายนะ คุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม เขามีความสุขมาก ไม่ว่าจะอยู่ในสังคมแวดล้อมอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณทำในสัปดาห์นี้นะคะ มันทำให้คุณมีความสุข เติมเต็มตัวเองได้นะ เป็นพลังงานคนที่มีตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกอาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้ คุณสามารถ manage งานได้ บริหารจัดการได้ มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะ บางคนชอบกินชอบดื่มชอบช้อปปิ้งออนไลน์ด้วย มีความสุขมากๆ เติมเต็มตัวเองได้ด้วยอาหารของกินนะคะ ของที่ถูกใจ อาหารที่ถูกปากนะ มาดูกันต่อ 6 ดาบนะคะ เป็นสภาวะที่หากบางครั้งเนี่ยคุณมีปัญหาเนี่ย มันก็เป็นพลังงานของคนที่ต้องรอคอยนะ รอคอยเวลานะคะ บางคนก็รอคอยความสำเร็จนะ การงาน การลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นไพ่ของการรอคอยนะคะ ขอเปิดเพิ่มอีก คุณได้8ถ้วยนะคะ8ถ้วยหมายถึงความรู้สึกที่หันหลังให้กับอดีตนะ บางคนอยู่ห่างไกลบ้านห่างไกลครอบครัวนะคะ บางคนไปทำงานที่ต้องออกเดินทางห่างไกลครอบครัวเป็นไปได้นะ 10เหรียญก็คือครอบครัวนะคะ 8ถ้วยคือคนที่ต้องเดินทางต่างถิ่นแดนไกลจากบ้านจากเมืองไปทำงานต่างที่นะ บางคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วก็รู้สึกว่าความรู้สึกไม่เติมเต็ม ความรู้สึกเหมือนเป็นคนโสดอะนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะนะสำหรับคนมีคู่นะ บางคนบางท่านเป็นพลังงานของ9ถ้วยนะ9ถ้วยคือไม่เต็ม10แต่ก็อยู่แบบมีความสุขอยู่ในโลกส่วนตัว แล้วก็มีอะไรให้ทำมากมายนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำกับคุณก็คือ มีการเดินหันหลังให้กับอดีตนะสำหรับในความรักความสัมพันธ์นะคะ มีการเดินหันหลังให้กัน แล้วก็มีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ หรือบางคนก็อาจจะเป็นในลักษณะของการที่ต้องเดินหันหลังข้ามจังหวัดข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อไปทำงานก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ พลังงานของคุณในสัปดาห์นี้นะ โดดเด่นในเรื่องของธาตุดิน แล้วก็ธาตุน้ำที่มีทั้งความสุข มีทั้งความเหงานะคะ การตัดสินใจของคุณนะ บางครั้งก็ต้องรอคอยเวลาและโอกาส แล้วก็ค่อยๆคิดนะคะ พลังงาน6ดาบคือการรอคอยนะ คุณมีภาระหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกัน แต่ว่าการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างจะต้องวิเคราะห์คิดดีๆนะคะ เป็นพลังงานของธาตุดินคือความนิ่ง แล้วก็รอคอยเวลาและโอกาสที่เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเราขอดูใต้สำรับของคุณสิ The Tower The Tower คือการจบบางสิ่งบางอย่างนะคะ จบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง อย่างกระทันหันนะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ เป็นลักษณะของเกี่ยวข้องกับงานที่ต้องเกี่ยวกับงานก่อสร้างก็ได้ บางคนทำในลักษณะของงานก่อสร้างผู้รับเหมา งานที่เป็น construction อะไรแบบนี้ก็ได้ ที่จะต้องแบบคิดวิเคราะห์ดีๆนะคะ หรือบางคนก็อาจจะต้องดูในเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วยนะ The Tower บางทีคุณอาจจะมีการเจ็บป่วยอะไรแบบกระทันหันก็ได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะของแต่ละคน The Tower บางคนก็ท้องเสียกระทันหันอะไรแบบนี้ก็ได้ไม่ได้หนักนะ แต่บางคนก็ขึ้นอยู่แต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนนะคะ ซึ่งเราก็มองว่า The Tower เนี่ยมันคือความกระทันหันของเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะเป็นในลักษณะของการไม่สบายก็ได้นะคะ ให้ดูแลรักษาสภาวะของตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณขอไพ่ช่วยแนะนำให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยค่ะได้แล้วนะคะ Queen of Swords นะ ราชินีถือดาบมาเลยนะคะ คือคนวันอังคาร ตรงไปตรงมา พูดจาตรงๆ พูดแรงๆ แต่จริงจัง จริงใจมากๆ นะ เป็นคนที่กล้าตัดสินใจแล้วก็เด็ดขาดนะคะ พูดคำไหนคำนั้น แต่ถามว่า รักใครรักจริง รักมาก ทุ่มเทให้หมดหัวใจเลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะ ไม่ธรรมดาเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คนวันอังคารนะ เป็นพลังงานของ Queen of Swords ก็คือ อำนาจอยู่ในมือของคุณ และตัวคุณเองก็รักความยุติธรรมมากๆเลย ในช่วงสัปดาห์นี้ของคุณนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่ง The Tower ก็เป็นพลังงานของดาวอังคาร ซึ่งก็หมายความว่าเป็นพลังงานของ คนของคนวันอังคารด้วยนะ เป็นพลังงานของคนวันอังคาร ซึ่งมีความตรงไปตรงมาคำพูดรุนแรงก็ได้ ซึ่งบางทีบางครั้งคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดอารมณ์ของคุณก็ได้นะคะ อารมณ์ร้อน อารมณ์รุนแรงนะ บางทีบางครั้ง ต้องเก็บอารมณ์เป็นพลังงานให้คุณเป็น Hierophant คือคนที่นิ่งนะคะนะ แล้ว10เหรียญก็ออกมาตอกย้ำว่าคุณจะต้องนิ่งนะคะ อย่าเป็น The Tower นะคะ The Tower นี่คือคนที่แบบ รุนแรงแล้วบวกกับ Queen of Swords ฟาดฟาดเลยนะ ไม่ธรรมดานะคะ คนวันอังคารนะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณนะคะ ความเข้มแข็งที่แฝงอยู่ในความอ่อนโยนนะคะ ความมีน้ำใจจากใจจริงจะทำให้คุณชนะทุกสิ่งนะ ความจริงใจของคุณจะทำให้เกิดบารมี เมื่อคุณเอ่ยปากทุกคนจะยินดีทำให้คุณ นี่ก็เป็นการที่ออกมาตอกย้ำว่าตัวคุณนะเป็นคนที่ เข้มแข็งมากๆ แต่ก็เป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็จริงจังจริงใจมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ บางคนเป็นลักษณะของดวงแม่ไม้ด้วยนะ แม่ไม้ที่แบบ ดูแลครอบครัวมีภาระเยอะภาระหลายอย่าง 6ดาบก็คือภาระหน้าที่มากมายนะคะ ที่ต้องบริหารจัดการแบกรับภาระในเรื่องของครอบครัวก็ได้ แล้วก็8ถ้วยก็หมายถึง การหย่าร้างได้นะสำหรับบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะ หากเป็นการเช็คพลังงานโดยรวมเนี่ยเราก็มองว่าสัปดาห์นี้ของคุณโดดเด่นมาเลย พลังงานของ The Hierophant คือพลังงานของครูบาอาจารย์โค้ชนะคะ นักปราชญ์คนที่ศึกษาอะไรก็สำเร็จแล้วก็ยังเป็นคนที่ใจดีใจบุญนะคะ เกี่ยวข้องกับเชื้อชาติศาสนาด้วยมาเกี่ยวข้องบางคนพบรักรักต่างชาติรักที่มีความแตกต่างของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องรักที่อยู่ต่างแดน คนแดนไกลนะ เพราะว่า6ดาบ8ถ้วยนี่คือ ความรักที่มีความแตกต่างในเรื่องของศาสนาเข้ามา แล้วคุณจำเป็นจะต้องบางคนเดินทางไกลบ้านนะ บางคนความรักอยู่ห่างไกลกันนะคะ แล้วก็ยังเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะ หากคุณปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมนะ คุณจะได้รับ ความสำเร็จ เกิดขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ เพราะว่า ไพ่ของ ฮาโลแฟนเนี่ย เป็นไพ่ของครูนะ ไพ่ครูบาอาจารย์นะคะ ทำดีได้ดีนะคะ ถ้าทำไม่ดีก็จะได้รับผล บทเรียนนะ แล้วก็ยังเป็นควีนด้วย ราชินีถือดาบ พูดตรงพูดแรง จริงจังจริงใจ เวลาที่เราพูดอะไรไปเนี่ย โอเคเราอาจจะพูดด้วยความรู้สึกที่จริงจังจริงใจมากๆ แต่บางทีคนฟังเขาอาจจะเข้าใจอีกแบบหนึ่งก็ได้ เพราะว่าความที่เราเป็นคนพูดตรงนั่นเองนะคะ บางทีก็อาจจะต้องซอฟต์ๆลงมาหน่อยก็ได้เนาะ นะคะ แล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคุณก็คือในเรื่องของ The Tower นะ บางคนในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพแบบเจ็บป่วยกระทันหันหรือท้องเสียอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆก็เป็นได้นะ แล้วก็อารมณ์นะ The Tower อารมณ์ร้อนมากๆ แล้วก็ยังเป็น Queen of Swords ซึ่งแบบพูดจาตรงๆด้วยคนวันอังคารก็ไม่ยอมอยู่แล้วเนาะ นะคะ ก็เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมนะคะ นะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไปนะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ เราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ